มาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อีแม่เพิ่นนะครับ มีพื้นที่ว่างนะครับบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังก็เลยหันมาปลูกข่านะครับ ที่ไปเป็นมาจังใดนะครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับอีแม่เพิ่นก่อนนะครับเนาะแม่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
แนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักนะครับแม่
อ้าวแม่เล็งคือแม่สถิตแหลกเลี้ยงบ้านน้ำคำจ้ะ
ครับ
พิกัดก็อยู่นี่ละวัดป่าดอนบากจ้ะ
ครับ ขึ้นอำเภอตำบลอิหยังครับ
ตำบลนาสมัยอำเภอตะการพืชผลค่ะ จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลเฮา
จ้ะจังหวัดอุบล
แม่ครับ ท้าวความหลังให้พี่น้องเฮาได้ฟังไปจักหน่อยนะครับ
ความหลังกะ
เป็นจังไดมาจังไดคือได้มาปลูกข่านะแม่
ปลูกข่ากะ เอาป่าออก มันหกหลายตอนนี้มันเป็นหกแบบเป็นดงคือจังซั่นนะ บาดเที่ยนี่ก็ว่า เอาป่าออกแล้วก็มานั่งเบิ่งว่าเออคันบ่เอาออกคันเอาออกแล้วจักหน่อยก็สิได้จ้างรถมาเอาอีกฮอดปีหน้า
ครับ
ก็บ่อยากเสียเงินหลายเที่ยก็เลยว่าเอาข่ามาปลูกไว้พอได้เบิ่งว่าซั่นคันเกิดมีผู้ซื้อเขาจังสิขยายต่อคันบ่มีผู้ซื้อเขาก็สิเอาซ้ำพอได้เบิ่งซะก่อนจ้ะ
ครับ
ก็เลยปลูกไว้ซ้ำนี่ดินก็ยังหลายอยู่ซุ่มมาออกไว้ก็ยังอยู่ส่งนะ ทั้งพุ่นก็ยัง
ปลูกไว้นี่หมายถึงว่าบ่อยากให้พื้นดินมันว่างเปล่าเลยเอาข่ามา
แม่นแม่น
มาเหน็บไว้มาปลูกไว้ครับ
จ้ะ บ่อยากให้พื้นดินมันว่างเปล่าเที่ยมีผู้ซื้อเขาก็ได้ขายไปนำ
ครับ
ก็มีตะไคร่นำ
ตอนนี้มีได้ขายแน่แล้วบ่ครับ
ก็มีแน่เขาเจ้ามาซื้อไปเป็นทำพันธุ์ผู้ละกอผู้ละกอผู้ละเครื่องกอ แล้วแต่ผู้ใดสิอยากปลูกน้อยปลูกหลายมื้อเช้าเพิ่นก็มาเอาเมื่อกอหนึ่ง
ครับ เอาพาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งหน่อยครับแม่เข้าไปซอยใดส่งใดกำลังขุดเลยแม่นบ่ครับนี่ก็ได้
อันนี้เอานอมันไว้ถ้าว่าเอามือขายตัวนี้เอานอมันไว้ถ้ามือขายหมด
หวยนอมันใหญ่จังซี่เลยตัวครับนี่แม่ครับ
นอมันก็ใหญ่แล้ว
โอ้จับให้พี่น้องเบิ่งแหน่แม่โอ้นอใหญ่เด้ครับพี่น้องครับ
นอก็นอแบบใหญ่แล้วมันงามเนาะถือน้ำฝนแล้วแห้งใหญ่แล้วแห้งงามแต่ว่าบ่ทันได้ล้าง
บ่ทันได้ล้าง
หากะอันนั้นแล้ว
บัดนี้ขายจังไดครับนี่
ขาย
ขายหนอมันนี่ครับหนอจักบาทครับหรือกำจักบาทครับนี่
กำละ10 บาทสิมีหาหนอจ้ะกำละ10 บาทสิมีหาหนอถึงหนอละ2 บาท
ถึงหนอละ2 บาทใหญ่ๆจังซี่เลย
จ้ะ
โอ้แสดงว่ารสชาติเขาดีคนนิยมที่สุดครับแม่
เพิ่นก็ว่ามันหวานดีเนาะก็
ครับ
ก็ยายก็ลวกกินต้มกินคือกันมันก็หวานอยู่เดะล่ะ
ครับโอ้เบิ่งดีครับพี่น้องซ้ำมาช่วงนี้ก็มีอาหารตามธรรมชาติบ่ว่าสิเป็นกบปลาเนาะครับเนาะ
หวานดีอยู่ แม่น
เอาไปป่นลวก
ลวกกับ ดอกมันก็ได้ ดอกมันก็ลวกกับก็แซ่บ
โอ้
ยามเขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าก็ขอดอกมื้อนำก็ให้เพิ่นตัดเอาดอกมัน
ใหญ่แฮงเด้อครับเด้อ
นี่ล่ะถ้าเฮาบ่เอาออกก็สิเต็มจังซั่นน่ะก็สิเต็มไปเบิดจังซั่น
ก็มันก็จะใหญ่จังซี่
แม่น
โอ้สำหรับผู้ใดที่บ่อยากขายเป็นเงาก็ปลูกเพื่อขายหนอได้เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะถ้าขายหนอคือเฮาบ่เอาออกไปขยายพันธุ์
โอ้
ซุ่มจังซี่เอาขยายพันธุ์บ่ได้เฮาก็มีแต่เอาหนอมันขาย
ครับ แม่นี่สับแค่เงาเดียวบ่ครับนี่หรือสองเงา
หลายเงาอยู่เด้นี่ได้เงาละประมาณ10ต้นนี่ล่ะนี่
บ่ โอ้ถือ
ประมาณ10ต้นเงาหนึ่งเงาหนึ่งนี่
ถึงหน่อละ 2 บาทพี่น้องโอ้
จ้ะ
อ่อนซ้อนเนี่ยมีแต่ใหญ่ๆเลย ป๊าด ตัวนี้คือหน่อสาบลาบดีแท้ครับแม่ครับ
ซุมนี้บ่ทันเอาออก
หน่อมัน
บ่ทันตัดหลาย
หน่อมันดกแท้ครับ
ดกอีหลี
ที่เนาะ
นั่นหน่อดก เพราะว่าฝนตกมาใส่มัน มันก็เลยมีหน่อดก
แสดงว่ามันออกหน่อทั้งปีอยู่บ่ครับ ถ้ามันถืกน้ำเฮา
ออกอยู่ แต่ว่า
ให้ช่วง ฝุ่นให้หยังดีๆ
ถ้าหน้าแล้ง ถ้าน้ำดีแฮ่งออกหลาย คือบางแล้งหั่นก็ออกหลายอยู่
ห่วย ช่วงแล้งนี่บ่มีค่ากินปานใดเด้ครับแม่ หน่ออ่อนมันถ้าเฮาหดน้ำนี่แสดงว่าเฮาสิได้ขาย
นั่นล่ะ เฮาหดน้ำ เฮาก็หดสปริงเกอร์นี่ล่ะ นี่ก็มีสปริงเกอร์
โอ้ เป็นสปริงเกอร์ระบบน้ำ
แม่น สปริงเกอร์ระบบน้ำ
โอ้
มันก็สิเกิดเนาะ
มันสิคล้ายๆไผ่ช่วงหน้าแล้งเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
นี่ครับ ตระกูลออกหน่อ แล้วก็หน่อใหญ่พร้อมนะครับ โอ้ เบิ่งเด้อครับ สูงเท่าใดล่ะครับแม่ มันท่วมหัวเลยเด้นี่ <laughs> 2 เมตรกว่า
มันก็สิอยู่ 2 เมตรปลายๆนี่ละ
ป๊าด สูงๆครับพี่น้องครับ
พวกนี้หน่อ พวกนี้กำลังเอาออกขาย ซุมรุ่น รุ่นสองใบ
รุ่นสองใบ
สองใบ สามใบ เออ รุ่นสองใบนี่กำลังเอาออกขายดีรุ่น
ขายหน่อนี่บ่ครับ
แม่น
โอ้โห มัน 2 เมตรเลยเด้อครับนี่ <laughs> ขนาดส่ำนี่นะ นี่ เต็มที่มัน 3 เมตรกว่าพุ้นเลยครับพี่น้องนี่ สูงท่วมหัวเลย สูงยาว โอ้ บาดนี้ถ้าพี่น้องเฮาสนใจอยากจะได้แบ่งไปปลูกนี่ขายจั่งใดแม่ครับ
ขายถ้ามาเอาหน้าสวนก็ได้กอละ 500 กอใหญ่ๆ
กอใหญ่ๆจังซี่ 500
กอใหญ่ๆ สิประมาณอยู่ 20 หลุม
20 หลุม
แต่ว่าถ้าสั่งเป็นลังมันก็คนละแบบ เพราะว่าเขาต้องส่งแม่นบ่ล่ะ เป็นลังเขาต้องส่ง
ต้องเสียค่าส่ง
แม่น เสียค่าส่ง
ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็เขตแถวนี้ก็บ่ทันมีคนนิยมปลูกเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
ก็ขี่รถมาขอแบ่งได้
มาเอาเองได้ รับหน้าสวนเลยก็ได้ถืกกว่ากัน
ครับ มาเลือกเอาพร้อม
เออ เลือกพร้อมกอใดใหญ่
ๆ มักกอใด โอ้ บ่าวสลามคือมักกอนี่แท้เนาะนี่ มันเป็นแต่หัวใหญ่แท้ครับ
ลำก็ใหญ่ พอมันอยู่ไกลหมู่แน่มันก็อันนั้น แต่ว่าเฮาก็ปลูกเมตรครึ่ง มันก็จอดกันจังซี่ มันสิจอดกัน
ระยะเมตรครึ่ง
แม่น
จอดกัน
ระยะเมตรครึ่ง เพราะว่า โอ้ ซุมนี่มันเดี๋ยวออกเรื่อยแน่อยู่ เพราะว่าเอาออก เอาหน่อมันไป ซุมพุ้น ซุมบ่ได้เอาหน่อพุ้น มันสิเข้าไปบ่ได้พุ้น
พาย่างไปได้บ่ครับ
<laughs>
ย่างเบิ่งแหน่
โอ้ ย่างเข้ามาก็ได้คลานเข้ามาเลยนี่
ถ้าเฮาบ่ได้เอาหน่อออกมันก็จะจอดกันคัก
แม่น ซุมนี่บ่ได้เอาหน่อออก
ครับ
ซุมนี่บ่ได้เอาหน่อออก ซุมนี่สิจอดกันเลยล่ะซุมนี่
โอ้ เป็นพื้นที่จักไร่ครับแม่ครับ
พื้นที่ก็สิประมาณไร่หนึ่งหรือบ่ถึงไร่ บ่ถึงไร่ดอกคือ
บ่ถึงไร่
เฉพาะข่าแดงใหญ่นี่สิบ่ถึงไร่ นี่ดีกว่านี่แบบมาตรฐานก่อน
โอ้ มาตรฐานนี่เป็นแบบนี้เลย
มาตรฐานหลาย
ถี่ๆเลย
มาตรฐานหลาย
โอ้ แต่ข้างล่างนี่ก็โล่งเนาะแม่เนาะ มันจะ
แม่นอยู่ ข้างล่างมันโล่ง เพราะว่าหญ้าขึ้นบ่ได้แล้วเด้ มันแน่นละ
แสงบ่ลงแล้ว
แม่น
ห่วย
แสงบ่ลง แต่ว่ามันก็บ่มีปัญหา เพราะว่าใบยอดมันกินแสงแดดอยู่เทิง
ครับ บักฮุ่งมันรีปลูกไปจังไดนี่ครับแม่ ในดงข่า
บักหุ่ง บักหุ่งมันเกิดก็เลยให้มันขึ้น
ครับ ก็บ่ได้มีผลอิหยังเนาะครับเนาะ
บ่
โอ้ ปลูกแซมจังซี่ก็ได้ครับพี่น้อง
โอ้ พวกนี้พวกที่มันขึ้นบ่ทันหมู่ มันอันนั้น มันตายแล้วก็ซ้อนใหม่ มันก็เลยบ่ทันใหญ่ส่ำหมู่นี่
อ๋อ เฮามาสามใหม่
แม่น มาสามใหม่
ครับ
ซุมมันบ่ได้สามมันก็เต็มกอใหญ่
โอ้ เต็มกอดีเนาะ
แม่น
โอ้ ผู้ใดกำลังสิมองหาเอาไปแซมไว้ในสวนนี่ มาหาอีแม่นี่คุ้มแฮงครับพี่น้อง 500 บาทเองนะครับ
500 บาท มาเอาหน้าสวนโลด เลือกเอากอใหญ่ๆ โลด
<laughs> เออ ผู้ใดมาก่อนได้เลือกก่อน บ่ได้เฮ็ดแต่ข่าตัวครับนี่
อันนี้สิมีบักพริก มีบักเขือ มีบักแตง บักแตงกำลังจะเป็นหน่วย
โอ้ บักแตงอิหยังครับ บักแตงโบราณบ่
บักแตง บ้านเฮาเอิ้นแตงฝน
โอ้ ครับ
เอิ้นแตงฝน
เอ้า โอ้ บักเขือ บักเขือหยังครับนี่
อันนี้บักเขือเจ้าพระยา
เจ้าพระยา
แม่น เจ้าพระยา แต่ว่าเก็บหน่วยเบิดละมื้อเช้านี่ เก็บเมือไว้ โอ้ นาเบิดละ
พี่ บักพริกบักหยังก็
บักพริก
ดกแต่ครับ บักพริกพื้นบ้านนี่ครับพี่น้อง
ซุมนี่หน่วยมันก็ยังก็มีอยู่นี่
ครับ
เอาไว้แล้วมันก็แก่นะ ก็ต้องเก็บมันไปนำ
แม่เฮ็ดจักคนครับนี่
แม่ก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ ห่วย ลูก คันยามน้ำบ่กัน ลูกก็จั่งมาเฮ็ดซอย
มาดูมามันแต่ครับ โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย
พริกนี่
พืชผักสวนครัวเนาะแม่เนาะ พอได้กิน
อย่างละเล็กละน้อย
ครับ
บ่หลายดอก อย่างละเล็กละน้อย
มาใส่อิหยังล่ะครับ มันคือดกแท้แม่ครับ
ดก ใส่ขี้ไก่ แต่ว่าก็ใส่เทื่อเดียว แต่ปลูกพุ้นบ่ทันได้ใส่อีก
มันเป็นดินโพนบ่ครับนี่
แม่น มันเป็นโพนอยู่นี่
โอ้ ดินโพน
เป็นโพน ได้การเลย แล้วรถมาหม้างออกนี่ล่ะ จั่งว่าได้หาแนวมาปลูก
ครับ
คันซั่นละย้านมันเกิดกกไม้อีก มันฮกดงแบบนั้นล่ะนะ
ครับ มันฮกเป็นดงเป็นป่าเนาะครับเนาะ
แม่น เป็นดงเป็นป่าเลย บัดนี้ก็สุมใหม่ มันก็เลยงาม
ก็เลยเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารให้กกไม้ต่อไป
ซุมน่ะ คันมันปลูกก็สิงามอยู่ ซุมนั่นก็ได้ ซุมยังมันหังบ่ได้ปลูกว่า จักคันสิปลูกแล้วสิมีคนซื้อบ่ ก็เลยบ่ทันปลูก ยังฟัง
ก็เลยเบิ่งซะก่อน รอๆ เบิ่ง ฟังเสียงเบิ่งก่อน
เออ ฟังเสียงเบิ่งว่า
นี่บักแตงก็ปลูกแต่พอกิน
บักแตงก็ปลูกแต่พอกิน
เหลือกินก็ขาย
ประมาณ 20 ขุม
20 ขุม โอ้ งามเนาะครับ
ประมาณ 20 ขุม
บักพริกดกแฮงครับ ขายถุงจักบาทครับนี่
ถุงก็ 10 บาท
ถุง 10 บาทบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
เออ อันนี้บักเขือโบราณ
หุ้ย เขือโบราณ
เขือโบราณ
พันธุ์อิหยังครับ
คางกบ เขาเจ้าเอิ้นคางกบ
โอ้ มันสิดับแนวแล้วเด้ครับแม่
มันสิดับแล้ว คันบ่เอาหน่วยเหลืองกาไว้
ครับ
มันหวานเด้
ครับ มันคืออยากออกสีม่วงๆ นำครับ
มันก็สิ แต่ต้นนี้จะออกเป็นสีขาวตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ โอ้ มันก็ติดมาตามอันนี้มันแหละเนาะครับเนาะ
แม่น มันก็มีติด
แต่ว่า โอ้ แต่ว่าแซ่บแฮงเนาะครับเนาะ
แซ่บ มันหวาน
โอ้ อยากติดม่วงนะครับ เป็นลูกซอด
ออกม่วงๆ จักหน่อย เดี๋ยวยายเก็บให้
เขือคางกบนะครับพี่น้อง มันอยู่ได้จักปีแม่
อันนี้มันก็ได้ไปละปีหนึ่งอะเด้นี่ โอ้ ยายก็ทำสาวให้มัน มันก็มาเกิดใหม่
โอ้ เฮาตัดตอไว้บ่ครับ เกิดได้กินอีก
แม่น มันแตกออกมา ฝนตกมันก็ได้
อ๋อ โอ้ ดีเนาะครับเนาะ บ่มีหน่วยแก่บ่ครับ
หน่วยแก่ก็มีเด้นี่
โอ้
หน่วยเหลืองมันเอาเมือกาบ่
ครับ โอ้ อนุรักษ์พันธุ์ซอยกันเด้อเนาะครับเนาะ สมัยแต่ก่อนนั่นของโบราณบ่อึดเด้อเนาะแม่เนาะ
แม่น มันโลนลงไปมีอยู่ดิ
ครับ บักถั่วก็อย่างละนิดละหน่อย อย่างละขุมสองขุมเนาะแม่เนาะ โอ้ มันแฮงครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวจั่งมาคอยเก็บ
ครับ เอ้า แม่ครับ มาเว้าถึงข่าก่อนครับ <laughs> มันอดเอาซ่อนบ่ได้นะครับ คนมักเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนำกัน เว้าถึงข่านะครับ บาดนี้แม่ปลูกอยู่นี่นะ มันมีจักสายพันธุ์ มีจั่งใดแหน่ครับแม่ครับ
มีสาม ตัวนี้สิเป็นเกษตรแดงใหญ่ ตัวนี้สิเป็นข่าเหลือง แล้วก็อยู่หั่นก็สิเป็นข่าตาแดง ข่ากะอีหยังก็ข่าตาแดง ข่าน้อย ข่าตาแดง
อ๋อ
ตัวนั้น ตัวเป็นข่าน้อยน่ะ มันสิเป็นเฮาเอาหน่อไปขายเอาอะนะ
ครับ
เอาหน่อไปขายบาดเทื่อนี้ พอมันขายบ่ทันแล้วมันก็ขึ้นเต็มเบิด บาดนี้แน่นเบิดเลย จั่งว่าต้องขายออกแล้วสิปลูกใหม่
ครับ ครับ โอ้ โอ้ ตัวนี้จะเป็นข่าเหลืองเนาะครับ
ข่าเหลืองมันขาดน้ำ บางหันบางเดือนเมษา ไปปลายเมษาน่ะบ่ได้หดน้ำมัน มันก็เลยแดดตายลง แต่ว่ามันกำลังคืนใหม่นี่
ครับ
กำลังคืนใหม่
โอ้ ตาออนซอนแฮงครับพี่น้องครับ
นี่ เป็น วางนี่ก็เป็นเขตของข่าเหลืองนี่
ครับ
นี่ก็เป็นข่าเหลืองนี่
ข่าเหลือง
แม่น ตัวนี้จะเป็นข่าแดงใหญ่เพียงกกกล้วยนี่
เอาแม่ครับ พาพี่น้องเข้าย่างเข้าไปเบิ่งข่าเหลืองนี่
ข่าเหลืองตัวนี้บ่
ครับ ปลูกยากปลูกง่ายส่ำใด ตลาดเป็นจั่งใดครับ
ข่าเหลืองนี่มันก็อยากเป็น มันอยากเป็นเชื้อราอยู่เด้ ข่าเหลืองมันมีเป็นเชื้อราอยู่
เฉพาะข่าเหลืองนี่บ่ครับ
เฉพาะข่าเหลืองนี่ คือตัวนี้นี่มันเป็นเชื้อรานี่ นี่แม่เอาอันหดมันคืนมาแล้วนี่มันเซาแล้ว
โอ้ น้ำหมักเฮานี่บ่ครับ
บ่ เอาไอ้ปูนขาว
โอ้ ปูนขาวซอยได้
ปูนขาวโดโลไมต์นี่ ใส่น้ำหดมัน มันก็คืนมานี่ แต่กี้มันตายนี่กอนี่
อ๋อ
กับกอนั้นมันก็กำลังคืนนะ สองกอนี่แหละมันตาย โอ้ ตัวนี้สิเป็นเกษตรแดงใหญ่ ตัวนี้สิเป็นข่าเหลือง แล้วก็อยู่หั่นก็สิเป็นข่าตาแดง ข่ากะอีหยังก็ข่าตาแดง ข่าน้อย ข่าตาแดง
อ๋อ
ตัวนั้น ตัวเป็นข่าน้อยน่ะ มันสิเป็นเฮาเอาหน่อไปขายเอาอะนะ
ครับ
เอาหน่อไปขายบาดเทื่อนี้ พอมันขายบ่ทันแล้วมันก็ขึ้นเต็มเบิด บาดนี้แน่นเบิดเลย จั่งว่าต้องขายออกแล้วสิปลูกใหม่
ครับ ครับ โอ้ โอ้ ตัวนี้จะเป็นข่าเหลืองเนาะครับ
ข่าเหลืองมันขาดน้ำ บางหั้นบางเดือนเมษา ไปปลายเมษาน่ะบ่ได้หดน้ำมัน มันก็เลยแดดตายลง แต่ว่ามันกำลังคืนใหม่นี่
ครับ
กำลังคืนใหม่
โอ้ แต่ออนซอนแฮงครับพี่น้องครับ
นี่ เป็น วางนี่ก็เป็นเขตของข่าเหลืองนี่
ครับ
นี่ก็เป็นข่าเหลืองนี่
ข่าเหลือง
แม่น ตัวนี้จะเป็นข่าแดงใหญ่เพียงกกกล้วยนี่
เอาแม่ครับ พาพี่น้องเข้าย่างเข้าไปเบิ่งข่าเหลืองนี่
ข่าเหลืองตัวนี้บ่
ครับ ปลูกยากปลูกง่ายส่ำใด ตลาดเป็นจั่งใดครับ
ข่าเหลืองนี่มันก็อยากเป็น มันอยากเป็นเชื้อราอยู่เด้ ข่าเหลืองมันมีเป็นเชื้อราอยู่
เฉพาะข่าเหลืองนี่บ่ครับ
เฉพาะข่าเหลืองนี่ คือตัวนี้นี่มันเป็นเชื้อรานี่ นี่แม่เอาอันหดมันคืนมาแล้วนี่มันเซาแล้ว
โอ้ น้ำหมักเฮานี่บ่ครับ
บ่ เอาไอ้ปูนขาว
โอ้ ปูนขาวซอยได้
ปูนขาวโดโลไมต์นี่ใส่น้ำหดมัน มันก็คืนมานี่ แต่กี้มันตายนี่กอนี่
อ๋อ
กับกอนั้นมันก็กำลังคืนนะ สองกอนี่แหละมันตาย
โอ้ กะรักษาไปนำ
รักษาไปนำ
ตัวใดที่มันบ่ไหว
ตัวมันบ่ไหวมันก็คือมันตายไป ซุมนี่สิเป็นแดงน้อยนี่ ข่าตาแดง
ครับ ข่าตาแดงน้อย
ข่าตาแดงน้อย ขายให้เขาเจ้าละ
ขายแล้วบ่ครับนี่
ขายละ
ขายหลายปานใดแม่
ขายบ่หลาย ขายออกซื่อๆ ขาย 3,000
ครับ
ขาย 3,000 นี่ นี่ ม่วนนี่สิเป็นข่าเหลือง ตัวข่าแดงมาฮอดนี่
ขาย 3,000 โอ้ โอ้ แต่ว่าก็กองามเนาะครับเนาะ
เออ ตัวนี้มันอยู่นำกล้วยหอม มาอยู่นำมันตัวนี้
กล้วยหอม
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมก็มี ป๊าด
กล้วยหอมทอง
หวีตรงเนาะครับแม่เนาะ
กำลังสิใหญ่ กำลังสิใหญ่
โอ้โห
หอมทอง
ครับ ออนซอนหลายครับ โอ้ ข่าแดงน้อย
เออ แดงน้อย ซุมนี่มันหังงาม
ครับ
งาม มันก็เลย งาม ลำใหญ่ หน่อมันก็ใหญ่เด้นี่
ครับ
เอิ้นแดงน้อยซื่อๆ หน่อมันก็ใหญ่จุปุกจุปิก
แต่ถ้าผู้ใดอยากจะกินหน่อใหญ่ๆ หวานๆ ก็เป็นเกษตรแดงใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่น เกษตรแดงใหญ่
ครับ โอ้ แต่ว่ากอน้อยเฮาบ่ค่อยได้สางบ่แม่
บ่
ปล่อยเลย
เพราะว่าช่วงหนึ่งสางเอาหน่อไปขายนี่
ครับ
บาดเทื่อนี่ พอคนเซาซื้อแล้วก็เลยบ่ได้เอาหน่อออก มันเลยเต็มเบิดบาดนี้
เขาบ่มักบ่ครับแม่
บ่แม่น มันมีแต่ไทบ้านเจ้าของ ไทอื่นบ่ได้เอาไปขายเฮาบ่ได้แม่นแม่ค้าขายตลาดคักนะ
ครับ
ยายผู้เดียว
โอ้ คันมีเฮาก็เอาไปเล่จักหน่อย
ไปเฉพาะวันตลาดนัดบ้านเจ้าของ
ครับ
มันก็เลยบ่ได้ขายหลาย มันก็เลยเกิดหลายบาดนี้
ครับ ก็เลยกลายเป็นเต็มเป็นดงเลย
เออ เต็มเป็นดง
เป็นดงข่า
ดงไม่มองไปเลยนะ
จากที่แรกเป็นดงป่า มันเป็นดงป่าข่าครับ
เออ บาดนี้เป็นดงข่านี่ ม่นเข้าไปก็บ่ได้นี่ บ่เห็นหุงเขา
โอ้ ครับ
เข้าบ่ได้เลย เดี๋ยวไปเลาะทางพุ้นซะบาด
ครับ นี่ครับพี่น้องสนใจก็นะครับ ติดต่ออีแม่มาได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวสลามจะเอาพิกัดเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ ติดต่อได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
มาแบ่งปัน
ติดต่อเบอร์โทรได้ เอาข่าไปปลูก ไผต้องการก็โทรมาได้ <laughs>
ครับ
แต่ว่าก็ต้องมาเอาเอง เพราะว่ายายบ่สะดวกส่ง
อายุหลายแล้ว อายุจักปีแล้วแม่
74
74 ปี โอ้ ยังมีแฮงเฮ็ดอยู่เนาะแม่เนาะ ก็ถือว่าเป็นออกกำลังกายเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเฮ็ดหนักนะ
โอ้ ข่านี่เป็นอิหยังที่ง่ายสำหรับผู้เฒ่านำเนาะแม่เนาะ
แม่น
มันเวลาขุดเนี่ยครับ เป็นตาเมื่อยนำ
เวลาขุดยายก็บ่ขุดแล้วเนาะ
โอ้ ให้ผู้อื่นมาขุดให้บ่ครับ
พวกเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าก็ขุด
โอ้ เขาเจ้าขุดเอง
แม่น เขาเจ้าก็ขุดเอง
โอ้ นึกแต่ว่าเฮาต้องขุดเอง
มีแต่ว่ายายเอาหน่อมันออกยามขายนี่ล่ะ เอาหน่อออกมันก็บ่ได้ยาก เฮาก็ขอเอาหน่อ
ครับ เฮาก็เล็มหน่อไปขาย
แม่น
ก็อยู่ในฮ่มข่านี่แหล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ เดินระบบน้ำเรียบร้อยเบิด ยามนั้นเฮาปล่อยไปตามคลองบ่ครับ หรือจั่งใดนี่
บ่
ฟังทางนี้
สปริงเกอร์ สปริงเกอร์มันสิถึงกัน ตัวนี้ ตัวนั้น ตัวนั้นมันสิหมุนถึงกัน
โอ้ สปริงเกอร์เหมือนเขาหดหญ้าน่ะบ่ครับ
แม่น สปริงเกอร์ แต่ว่าเป็นสปริงเกอร์ใหญ่
โอ้ น้ำแฮงเติบเด้นี่ครับเนาะ
แฮง เพราะว่าเฮาหดกับเว้นเนาะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งหดสองเทื่อ มันก็สิเต็มหมด มันก็อยู่นำคลองมันนี่ล่ะ
อ๋อ มันก็หงจื้น
แม่น
แฉะอยู่นำคลองเขา
อยู่นำคลองมัน จัก 3 มื้อเฮาก็หดอีกเทื่อหนึ่ง
บาดนี้แม่ครับ มันเหมาะสำหรับดินพื้นที่ใดแน่ครับ
ถ้าดินสูงมันก็สิดีคือซุมนี่
ดินคูนเนาะครับ
ถ้าเฮาคูนไว้แต่นี่มันก็เป็นดินธรรมชาติเนาะ
ครับ
เอากกไม้ออกแล้วมันก็สิบ่ต่ำ แต่นี้ไฮ่นานี่ แต่กี้ยายเฮ็ดนานี่
ครับ
บาดนี้เซาเฮ็ดนาจั่งมาปลูกข่าเหลืองนี่มันก็เลย ดูท่าคือจั่งมันสิเบิ่ง คือจั่งมันสิยากกว่าข่าซุมนี่ล่ะ คือมันเป็นนำดินก็ว่าจัก ตัวนี้ยายก็บ่ฮู้จัก เพราะว่าหัวก็สิเริ่มเนาะ ก็ได้ปีหนึ่ง
กำลังลอง
แม่น
ครับ
ยังลองอยู่ ยังลองผิดลองถูกอยู่
โอ้ เบิ่งเด้อครับเด้อ เอาแม่ครับ สุดท้ายมีหยังจะฝากถึงพี่น้องบ่ครับ สำหรับคนที่อยากจะปลูก
ถ้าผู้อยากจะปลูกก็ต้องลองอยู่ แต่ว่าอย่าฟ้าวลองหลาย คือยายทีแรกยายก็เอาแค่มาสองสามกอ
เอาจากสองสามกอบ่ครับ
แม่น สองสามกอ
โอ้
ข่าเหลืองก็ ทีแรกก็ปลูก ซื้อเขาเจ้ามา 50 บาทเนาะ ซื้อนำลูกนำหลาน ก็มาปลูกได้สามกอ ก็จั่งมาขยายตัวนั้น
ครับ
ขยายตัวนั้น พอมันบ่พอก็จั่งไปซื้อมาเพิ่มอีกประมาณ 1,000 นี่ล่ะคือ
อ๋อ
แต่ว่าข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ สั่งเอามาจากทางน้ำยืน
ครับ
ประมาณ 5,000 นี่ล่ะคือ 4-5,000 นี่ล่ะ
โอ้ ปลูกเต็มพื้นที่เลย
แม่น
ครับ
ก็ขยายนำแน่ ว่างั้นน่ะหั่นก็มัน บ่อนใดมันนั่น เฮาก็เอาออกไปซ่อนนำ บ่อนใดมันตาย
ครับ
แต่ว่ามันหังบ่ได้ใช้แฮงหลาย สำหรับผู้เฒ่า
ครับ สำหรับอีกหนึ่งผู้ใดที่มีพื้นที่ว่างเนาะครับเนาะ
แม่น
ปลูกแล้วก็บ่ต้องไปคุมหญ้ายากเลย <laughs> มัน
ก็บ่ได้ว่าสิไปถางกกไม้ต่ออีก คันซั่นก็ คันปาไว้นี่ก็ได้เอารถมาเอากกไม้ออกอีก
ครับ เอา สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ บ่าวสลามจะขึ้นพิกัดเบอร์โทรให้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณอีแม่ที่พาย่างเลาะชมนะครับเด้อ จ้า ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามา โทรเข้ามาพูดคุยนะครับเด้อ ค่ะ ขอบคุณแม่ครับผม จ้า พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ
จ้า